ขอกราบสวัสดีกันด้วย เลยละกันนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำชาสายฟ้านั่นเองนะก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมานั่งสร้างเอ่อไอ้นี่กันเนาะเกาะเซนจูหรือว่าเซนจูไอแลนด์นั่นเองนะ อาพี่พี่ของเงียบก่อนสักแป๊บหนึ่งนะ เพื่อทำการใช้สมาธิในการสร้างไอ้นี้นะ โอเคมาทุกคนนับมา มาสร้างต่อนะ มาแล้วมาเร็ว เออ ก็นะ ยังยังสร้างไม่เสร็จเลยอ่ะนะ อืม ตัว S เหรอ เออ โอ้โห มั่วเลย โอ้โห มั่วเลย สร้างให้ต่อวันเนี้ย ง่าบอกแล้วครับว่ามั่วนิ่ม มั่วนิ่ม นิ่มมั่ว เออ เซนตูไอแลนด์นะ เกาะเซนตูนั่นเองนะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะพาทัวร์บ้านกันนะครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้หมอกให้นับ กับผมนั่งสร้างหมดเลยนะ เนี่ย พี่นี่แหละสร้างเองทุกคน นี่ และนี่ก็คือบ้าน นะ ไม่มีอะไรจีเนาะ เพราะว่า ยัง ยังไม่ได้สร้างเฟอร์นิเจอร์นะ แล้วก็นี่ก็คือน้ำพุนั่นเองนะ น้ำพุนะ และอันต่อไปที่ทุกคนยังไม่เคยเห็นจากพี่พิมพ์เลยนะครับ นั่นก็คือ คือสระน้ำนั่นเองนะครับผม ทุกคนเนาะ สระน้ำ อันนี้ อันนี้พี่นั่งสร้างหมดเลยนะฮะ เนี่ย พี่นั่งสร้างหมดเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปดูด้านหน้ากันนะครับผมว่าด้านหน้านั้นมีอะไรกันบ้าง ประหยัด ไม่ต้อง ไม่ต้องตัดต่อและ ถ่ายแมปเต็มไปเลยดีกว่าโอเคทุกคน เดินเดินตรงมาด้านหน้าตรงนี้ เดินต่อไปด้านหน้านะเมื่อกี้มีลิขสิทธิ์เนาะก็เลยต้องตัดนะโอเค นี่ นี่ก็คือหน้าบ้าน นี่นี่ก็คือบ้านใหม่ของออฟโรดเนาะที่ที่กับผมได้สร้างให้นะกับผมนั่งสร้างวันที่เอ่อวันที่สองแล้วมั้งวันนี้วันที่สี่นะวันที่สี่เราเราก็มานั่งสร้างเกาะเซนตัวนะครับ วันที่สามก็นั่นแหละสร้างบ้านกับน้ำพุและก็ เออ สระน้ำเออ นู่นทุกคนนะ เห็นเห็นเสาอะไรหรือเปล่าฮะ เห็นเห็นเสาอะไรหรือเปล่าฮะนั่นแหละฮะก็คือบ้านผมเองฮะโอเค บ้านผมเองฮะทุกคนฮะ มีสระน้ำภายในตัวด้วยนะเนี่ยสุดยอดไปเลย อ่า มีมีต้นไม้ด้วยเนาะ ต้นไม้มาโตอะไรแถวนี้ อันนี้คือหลุมที่ ที่ที่พี่ได้ระเบิดไปเองนั่นฮะ ฮะ ด้านล่างมีมีฐานด้วยนะใคร ใครจะเอาก็ปรับเป็นโหมด มีหัวใจซะ แล้วก็ มาขุดอะไรประมาณนี้นะครับ และ และพอพอเราขึ้นไปด้านบนใช่ไหมนู่น ดูดูอะไรก่อนนู่นคืออะไรฮะ นู่นก็คือหมู่บ้านนะโอเคกะกะ กะปุ่มสร้างเองไงเนาะอันนี้อันนี้ก็คือซากไม้ที่กระปุ่มเผาไปนั่นเองนะเพื่อที่จะ ให้เห็นหมู่บ้านได้ชัดมากขึ้นนั่นเองครับผม และ และนี่ก็บ้านสองชั้นเนาะ ไม่ ไม่มีอะไรมาก นี่ขึ้นมาด้านบนแล้วใช่ปะนี่ไงขึ้นมาด้านบน นะก็จะ เห็นอะไรไหม บ้านลอยฟ้าอ่าใช่ฮะบ้านของ ยินนังเก้าเองนะ ผมผมนั่งสร้างให้ตั้งแต่วันที่สองนะ นี่เห็นอะไรไหม ปราสาทเก่าของ เอ่อออฟโรดนะ พี่พี่ก็นั่งสร้างให้ตั้งแต่วันแรกเลยเนาะ วันแรกเรา เราระเบิดหลุมนะ พอวันที่สองปึ๊บก็สร้างบ้านของตัวเองแล้วก็ปราสาทออฟโรดนะและ กูว่าแหละแบบนี้ทุกทีเลย มา พอพอวันที่สองใช่ปะเราเราก็มาเริ่มสร้างบ้านของตัวเองนะแล้วก็ปราสาทออฟโรดแล้วก็บ้านลอยฟ้าของก้าวเนาะ พอพอวัน พอวันที่สาม เรา เราก็ไปสร้างเกาะเซนตูนั่นนะแล้วก็บ้านออฟโรดทางนั้นนั่นเองนะ พอวันที่สี่
แม่บอกไม่รู้นะเนี่ย
โอเคฮะ พอพอวันที่สี่ใช่ปะ เรา เราก็มานั่ง เราเราก็มานั่งสร้างเกาะเซนตูนั่นเองอะนี่เห็นเห็นด้านหน้าไหม เห็นด้านหน้าไหมฮะ เห็นด้านหน้าไหม นั่นแหละเกาะเซนตูของเราฮะ หรือว่า เซนตูไอแลนด์นั่นเองนะครับผม ไป ไปดูกันเลย นี่ไง ส skin ของผมเองทุยไม่ใช่นะครับ อีก skin หนึ่งเป็นของผมเอง วันนี้ทุกคนถึงจะเป็นพี่เอง นี่ skin นี่ทุกคนนะ ตัวนี้เลยเนาะ ของพี่เองนะ ของ ของพี่เองอ่ะตัวนี้ตัวนี้คือพี่นะ จำไว้นะ ฝนตกอีกแล้ว นี่ ไป เราไปที่เกาะเส้นดูกันเลยทุกคนไป อ่าเหล็กเพียบเลย บันไดลิง โอเคทุกคนนะครับผม ก็ พี่ พี่ก็ขอมาเป็นเพียงเท่านี้ก่อนละกันเนาะ ค่อย ค่อยเจอกันใน คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผม ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบาย เย้ อ้าว เฮ้ยหมู ทำอะไรอ่ะ หมูมันมาทำอะไรอ่ะ